ตอนนี้กำลังเลื้อยขึ้นบันไดหนึ่งตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ไอ้ตัวนี้รู้สึกไม่ค่อยพอใจโอ้ นะครับตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือ เราต้องพยายามเฉยๆนะฮะไม่ให้งูรู้สึกว่าถูกคุกคามมากเกินไป นะครับ ต้องพยายามนิ่งจริงฮะ
จากคลิปวิดีโอวิธีการสาธิตนะครับว่าถ้าบังเอิญวันหนึ่งเราโชคร้ายเดินตกลงไปในบ่อพร้อมงูเห่าสิบกว่าตัวเราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรคราวนี้ก็จะมีมุมมองที่บอกว่าการที่เราค่อยๆปีนลงนะครับงูไม่ตกใจเพราะสถานการณ์จริงอาจจะพุ่งมากัดได้ลงแบบนี้มันก็ไม่กัดนะสิ คือเราไม่ได้ทำคลิปเพื่อให้งูกัด นะครับสถานการณ์จริงเวลาคุณตกลงไปงูอาจจะตกใจพุ่งเข้ามากัดเราหรือตกใจแล้วพุ่งออกไปก็ได้นะครับสิ่งที่เราจะอธิบายคือถ้าตกลงไปแล้วไม่ว่าถูกกัดหรือไม่ถูกกัดเราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไร ไม่ว่าคุณจะเชี่ยวชาญหรือไม่เชี่ยวชาญแต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจนะครับในเรื่องของการตอบสนองของงูเนี่ย คุณก็อาจจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ คือเมื่อใดก็ตามที่เราตกใจนะครับมีการเคลื่อนไหวเยอะๆงูมองว่าเรากำลังจะไปทำร้ายเขาเขาก็เลยต้องป้องกันตัวโดยการฉกกัด แต่ถ้าเกิดว่าเราทำตัวนิ่งๆนะครับเขาอาจจะมองว่าเราคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติแล้วก็อาจจะไม่ยุ่งกับคุณเลย
ตอนนี้กำลังเลื้อยขึ้นบันไดหนึ่งตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ก็คืองูเนี่ย เวลาเขา รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับเขาก็จะพยายามหาที่หลบซ่อน นะครับ เนี่ยฮะนี่คือแสดงว่าเขากำลังพยายามนะครับพยายามที่จะ ขึ้นไปข้างบนซึ่งช่างภาพเรายืนอยู่
ส่วนมากเนี่ยเขาจะมีสัญชาตญาณการตัวรอดคือเขาไม่อยากจะกัดเราหรอกแต่เขาจะต้องการหนีเขาจะพยายามหาจุดที่สูงที่สุดเพื่อปีนขึ้นไป
พยายามต้องพยายามนิ่งไว้ฮะ นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับถึงตรงขาแล้ว ผมต้องช่วยช่างภาพเพราะว่าเดี๋ยวงูจะเข้ากางเกงได้ นะครับ แป๊บนึงนะ ผมเองก็ต้องนิ่งนะเพราะว่ารอบๆตัวผมก็มีงูอยู่ นะครับพยายามทำไงก็ได้ให้งูเขาไม่รู้สึกว่าเขาถูกคุกคามมากนัก นะครับเอาไม้แย่ๆแย่ๆนะครับ ให้เขารู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้มันไม่ไม่ดีหรอกนะลงไปข้างล่างเถิดนะฮะนึกออกไหมครับ เนี่ยเห็นไหมลงไปละเนี่ยผมเคลียร์ให้เขารู้สึกกังวล ไปลงไป ไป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  อืมเนี่ยหลายตัวมานอนแล้วนะ คือถ้าเกิดว่าเราตกลงไปจริงๆเนี่ยงูมันจะไม่เพ่นพ่านขนาดนี้นะเพราะว่า เขาเหมือนสำรวจหมดแล้วแล้วเขาขึ้นไม่ได้เขาจะหาที่พักแบบเนี้ย นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเดิน นี่ นะครับตัวไหนจะมาถึงขาจริงๆถ้ามาถึงแล้วก็ต้องนิ่งๆนะแต่ถ้าไม่ถึงนะ เราพยายามเปลี่ยนทิศเขาให้เขาไปทางอื่นนะครับ แต่ถ้าไม่มีไม้ไม่มีอะไรนิ่งเลยนะฮะ นิ่งเลย อ่าขึ้นมาแล้ว เนี่ยถ้าเกิดว่าบางทีเราไปอยู่ที่สูงนะครับงูเขาก็อยากจะหนีเหมือนกัน อ่าขึ้นมาขาแล้วครับ นิ่งๆนะครับตอนนี้พอขึ้นถึงขาเนี่ยผมจะพยายามที่จะไม่ ไม่ไปทำอะไรละเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปแย่แรงเขาอาจจะกัดได้นะครับต้องอาศัยจังหวะนะฮะ อ๋อ
โอ้โหแผล
ฮะ
มันแผลไม่เบี้ย
อ๋อเป็นแบบพี่มันตกใจไง ตอนนี้ปัญหานะครับก็คืองูอยู่ที่ขา ไอ้ตัวนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจ
โอ้
นะครับตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือ เราต้องพยายามเฉยๆนะฮะไม่ให้งูรู้สึกว่าถูกคุกคามมากเกินไป นะครับ มันจะเป็นอันตราย คือไปสองตัวแล้วต้องเอาไว้ใช้ค่าตัว นิ่งๆเลยนิ่งๆเลยนะนิ่งๆ พยายามนิ่งจริงฮะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ มันบีบหัวใจนะ คืองูเขาต้องการที่แห้งคือพื้นที่ข้างล่างมันแฉะ เขาก็เลยเลื้อยข้างบนเขาต้องการหาทางหนีด้วยแต่ว่า มันกลายเป็นไปพันขาทีมงานเรา แต่ผมจะค่อยๆเอาออกมาทีละตัวนะ ต้องไม่ให้เขารู้สึกว่าถูกคุกคาม มาเอามาลุกมานี่มานี่แล้ว แต่คราวนี้ปัญหาคืองูสองตัวมาพันกัน เราต้องแก้ตัวไหนก่อนดีวะ มาเลื้อยมาเลยเลื้อยมาเลย เนี่ย ผมต้องทำให้เขารำคาญนิดหน่อย เพื่อที่ว่า เห็นไหมฮะ นี่เป็นความสามารถส่วนบุคคลนะอย่าไปทำตามนะ คือผมมันต้องเคลียร์ทีละตัว ยกขาขึ้นได้ไหมข้างหนึ่ง ข้างนี้ แล้วค่อยยก มันเกาะอยู่ตรงส้นใช่ไหม ยกยกเลย ยกโอเค มา มาเลย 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 ที่คุณเห็นตรงนี้เป็นเป็นเทคนิคทั้งหมดเลยนะ สถานการณ์จริงเราไม่รู้จะเป็นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ นี่คือจะขึ้นมือก็ต้องปล่อยไม้ อ่า โอเค ช่างภาพเรารอดแล้ว